บริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญคิวต่อไปเข้ามาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่ ชื่ออะไรเหรอครับ
เสือครับผม
อ๋อ ว่างงานมากี่เดือนแล้วครับ
เกือบ1 ปีนะครับ
ก็นานอยู่นะครับพี่เสือคิดยังไงกับการเมืองปัจจุบันครับ โถพี่ผมหยอกเล่น พี่เสือรู้สึกยังไงกับบริษัทตั้งหวังเจ๊งครับ
ลาวครับ
อะไรนะครับ
ลาวครับ
อ้าว นี่พี่ว่าบริษัทผมเหรอครับ
ครับ
เอ้า ครับเฉยเลย ว่าแต่พี่เสือเป็นอะไรกับพี่มุกครับ
โห
พี่ต้องตอบผมนะครับ เป็นอะไรครับ
แฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ถึงว่าตามพี่มุกมาสมัครงานใช่ไหมครับ นั่นไง แสดงว่าใช่ แต่ว่าตอนผมถามเขาเขาบอกว่าโสดนะครับ <laughs> ผมเข้าใจพี่ น้องๆครับ รู้หรือยังครับ บริษัทตั้งหวังเจ๊งของเรามีช่อง YouTube แล้วนะครับถ้าแน่อย่าไปกดติดตามกันใช่ไหมครับ เข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube รุ่งอีกแล้วเลยนะครับผม แต่ถ้าน้องๆหาชื่อช่องไม่เจอนะครับ ให้น้องๆไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมจะมีโลโก้ YouTube อยู่นะครับ ตามที่ลูกศรชี้บอกเลยนะครับผม กดไปที่โลโก้ YouTube นะครับ มันจะพาไปที่ช่องของพี่เองนะครับน้องๆนะครับผมฝากช่องเล็กๆของพี่ด้วยนะครับผมไปสู่ 100,000 subscribe บน YouTube ด้วยกันนะครับผมช่อง YouTube รุ่งอีกแล้วนะครับผมฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ